หน้าหลอกหลอกก็ได้ครับอ่าประมาณนี้ครับ
เออเออทำท่าหลอกหลอกเงินประมาณนั้นครับ
โอเค
นะประมาณนั้นครับเออหลอกหลอก
ขึ้นเร็วซุ่มซ่ามมาก
ยื่นมาฝั่งทางซ้ายอ่าโอเคครับ
อ่า
เอากลับขึ้นมานิดนึงอ่าครับประมาณ
อ่าประมาณนั้นครับใช่
วาง
นั้นครับ
ใช่ใช่
นี้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับโอเคครับว่า speed ครับสามสองหนึ่ง and action
มา
ก้มถอยนิดนึง
ขึ้นเร็ว มาแล้วมา
อ่าผมจับเลยครับอ่า
มาลุกขึ้นมา เร็ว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 อื
โอเค
ม ซุ่มซ่ามจัง
อ่า
โอเคครับ
โอเค อ่าผ่านผ่านไหลน้องนุ่นไปที่ที่ที่บิ๊กครับ
กระดูกดัง
พร้อมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าในช็อตที่ยืนแล้วจะยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ครับ
อ๋อ
อ่าใช่ใช่เพราะว่าต่อช็อตทีละช็อตเอาวางวางพื้นก่อนก็ได้แล้วก็ทำท่าก้มอกเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
พร้อมมาก
หมูกองไอเน็ต
ที่เดิมเลยเพราะว่าตอนแรกยิง
อืม ประมาณนี้อยู่